สวัสดีครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับ
สวัสดีครับผมฮยอนโอปป้านะครับ
ตอนนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ดำน้ำกันว่าใครจะได้นานที่สุดนะครับตอนนี้อยู่ที่สระว่ายน้ำกับพี่ยอนนี่ สระว่ายน้ำนี่อยู่ชั้นอะไรพี่
ชั้นห้าครับ
สระว่ายน้ำนี่อยู่ชั้น5นะเราอยู่ชั้น5นะเนี่ยอันนี้อยู่ในคอนโด ตึกสูงเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะแต่ว่ายน้ำแข่งกันเพราะว่าพี่ยอนสู้ผมไม่ได้หรอก
แน่นอนครับ
โอเคนะโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันในสระเดี๋ยวจะดำน้ำแข่งกันนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวกล้องนี้จะรู้ว่าใคร ได้นานกว่ากันนะ
โอเคได้นาน
อันนี้ดำน้ำแข่งกันนะครับ 1 2 3มันเลยว่ะ มัน เป็นไรพี่เป็นไร
โอ้ตกใจ
มันลอยอ่ะมันลอยขึ้นมา
ตกใจว่าเดาว่าเดาขนาดนี้
เดี๋ยวจับอันนี้ไว้เนี่ย1
โอเค
2 3อะไรพี่
아니야น้องคุณชนะแล้ว
พี่จะขึ้นมาปิดไอ้นี่
โอ้ใช่
โอ้ย
โอ้ย
หนาวไหมครับ
โอ้เดามากใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็เอดิตว่า
อะไรนะครับ
ก็ตัดคลิปว่าน้องคุณ
โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้แหละ นิดเดียวมา ไปแล้วไปแล้ว
ผมก็แพ้แล้วนะครับทุกคนผมคิดว่าคนไทยก็ดำน้ำเล่นดำน้ำเก่งกว่าคนต่างชาติแน่จริง
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องคุณให้ดูเวียดนาม
อ๋อให้ผมไหว้ใช่ไหม
เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวจากไหน
อ๋อต้อง
จากนู่นมานี่ใช่ไหม
โอ้ใช่
ได้ ครับผมกิจกรรมวันนี้ก็ผมชนะพี่ยอนนะ challenge วันนี้เหนื่อยมากเลย
เออ
ผมไม่ได้ว่ายน้ำนานหลายปี
ก็
พี่ยอนเหมือนกัน
พี่ก็เหมือนกัน
หลายปีแต่ว่ายังดำน้ำยังว่ายน้ำได้อยู่ว่ายเล่นน้ำจะได้ปอด ขยายแข็งแรงร้องเพลงเพราะ โอเคครับไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ฮยอนโอปป้ามากๆเลยนะครับที่ดูแลผม3
อ๋อ
วัน อยู่ด้วยกัน3 วัน
อ๋อ
3 คืนเลยนะ
อืมสนุกมากๆนะอืม
3 วัน 3 คืนเลยครับก็วันนี้กลับเฮ้ยวันนี้ยังไม่กลับสิ
อืม
แต่ว่าไม่ได้พักกับพี่ยอนแล้ววันนี้ผมก็จะไปหาแม่สิทางบัวทองฉันร้องกรี๊ดเลยสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ใช่ อื ม
เดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายรายการกับแม่สีตางแล้วก็ สัมภาษณ์แม่สีตางแล้วก็น้องก๊อตสุทธิรักษ์นะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย